ครับนี่ก็เป็นการกักตุนอาหารนะครับ ก็คือการทำปลาแดดเดียวนะครับ เพื่อที่จะรองรับสำหรับการระบาดของโควิดครับ เราจะได้ไม่ต้องออกไปตลาดที่ที่มีผู้คนพลุกพล่าน จะได้ไม่ต้องไปห้างสรรพสินค้าเพื่อซื้ออาหารนะครับ เราก็มาทำปลาแดดเดียวกักตุนไว้
จับจับจากที่ไหนครับ
ครับนี่เราจับจากสระตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ทำแดดเดียวเราก็จับปลาสดๆครับ อันนี้คืออันนี้คือแหล่งเสบียงของเรานะครับ นี่คือแหล่งเสบียงเป็นแหล่งปลาไว้กักตุนอาหารของเราครับ เราจะไม่ไปที่ที่มีคนพลุกพล่านครับ เราจะอยู่แค่พื้นที่ของเราจำกัดอยู่แค่นี้ครับ เราก็จะอยู่แค่ตรงนี้ อันนี้คือการทำปลาเด็ดเดี่ยวครับ เป็นวิชากพอครับกพอที่เคยเรียนมาตั้งแต่สมัยป หก ครับกพอ อันนี้เป็นเป็นการทำปลาเด็ดเดี่ยว โอ้เรายังยังมีปลาส้มด้วยครับ ปลาส้มนะปลาส้ม ต้องโชว์ปลาส้มด้วย
ปลาสดด้วยเอาปลาสดด้วย
โอ้ใช่ปลาต้มที่ใส่ข้าวด้วย
อันนี้คือปลาส้มครับเรากำลังทำปลาส้มไว้ครับ
ดูนั่นสิ
เป็นปลา
ใส่ข้าวด้วย
ปลาส้มปลาตะเพียนครับ ก็เป็นสูตรสูตรเฉพาะครับ เป็นสูตรเฉพาะครับ อันนี้สูตรเฉพาะ เดี๋ยวก็ไว้สำหรับการกินนะครับ กักตุนอาหารไว้ อีกไม่ช้าไม่นานโควิดระบาดมา เราจะไม่เข้าไปไปไปเดินที่ที่มีคนเยอะๆครับ เราจะอยู่แค่ที่ของเราครับ อ๋ออ่าอันนี้เราจะมีปลาตัวใหญ่ด้วย ปลาตัวใหญ่เราก็กักตุนไว้ทำแบบว่าอาหารเย็นนะครับ อันนี้คือปลาเนี่ยก็เดี๋ยวก็จะทำเด็ดเดียวด้วยทำอาหารเย็นหลายอย่างครับเนี่ย แปะซะด้วยมั้งใหญ่อันนี้ครับ อันนี้ก็เป็นปลาปลาใหญ่ครับ
ตัวใหญ่เลย
ใหญ่มากครับ ตัวละ หนึ่งจุดแปด ขีดครับหนึ่งกิโลแปดขีดครับ อันนี้ก็ สี่กิโลกับสี่กิโลสามกิโลกว่ากับสี่กิโลครับ
ก็ประมาณสอง
ครับ
วันหนึ่งกิโลแปด
หนึ่งกิโลแปดขีดครับ
โอเค
ตัวละหนึ่งกิโลแปดขีดก็สองตัวก็ หนึ่งจุดแปดบวกหนึ่งจุดแปดก็เป็น สามจุดหก ครับ สามจุดหก กิโลครับ หรือว่าสามกิโลหกขีดครับ อันนี้แปะสะเย็นนี้แหละครับ เดี๋ยวเป็นปลานึ่ง
อ่า
ตัวใหญ่เลย
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ